วาระกรรม Channel นะครับ วันนี้เรามาที่วัดป่าชำขอนนะครับ ไม่รู้หลงมาได้ไงครับ มา เดี๋ยวไปดูข้างบนหน่อย
อ้าว หลบรถหน่อยเด้อ หลบรถหน่อยเด้อ หลบรถหน่อย หลบรถหน่อย หลบรถหน่อย
โอเค ฐานยังไม่เสร็จนะครับ เหมือนมีปัญหา เกิดการยกลงแล้วมีปัญหานะ ฐานร้าว
เขาเรียกว่าต่อลิ้นพญานาค สวัสดีครับ ต่อ นี่ลิ้นเป็นตัวใหญ่ๆ เนี่ย เป็นจังไดบันได
ไป
เอา ทีนี้เรียนเชิญทุกท่านทุกคนขึ้นดอย
เอาไปถอดพวงมาลัยแม่บัดนี้
นะครับ ไปเป็นกรรมกรร่วมกันวันนี้
ไปถอดพวงมาลัย
นะครับ เป็นกรรมกรกิตติศักดิ์ กรรมกรคนสวย กรรมกรเศรษฐี วันนี้ ใครยกเยอะ รวย ตำแหน่งหน้าที่
สวัสดีครับ วันนี้วาระกรรม Channel นะครับเนาะ พาทุกคนมาดูพิธีการยกเศียรนะฮะ พญากือหลวงนะครับเนาะ สีตนาคราชนะฮะ ที่วัดชำขอนนะครับ อำเภอแม่เมาะนะครับผม จังหวัดลำปางเนาะ วันนี้ก็ 15 มีนานะครับ 15 มีนา 2564 นะครับเนาะ ที่วัดป่าชำขอนก็จะมีการสร้างพญากือหลวงครับ พญากือหลวงสัตนคราชนะ ที่หันหน้าพระพักตร์ไปยังพระพุทธรูปนะฮะ องค์สำริดหน้าตัก 9 เมตร ตอนนี้ที่เห็นกำแพงนั่นก็คือฐานพระพุทธรูปยังไม่ได้หล่อนะครับ จะทำการยกเศียรพญานาคพญากือหลวงก่อนนะครับเนาะ
ก่อน ปล่อยเลยปล่อยเลยหมุน
ทำให้ชมกันนะครับ
ระวังเท้าระวัง
ไม่รู้ว่าจะ
ระวัง
สามารถบันทึก
ระวัง
ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะตอนนี้แบตใกล้จะหมดไม่รู้ว่าจะสามารถบันทึกได้กี่นาที
โอเคมัน ไม่เอาขึ้นเลย ขึ้นเลยมัน อะไรแล้วขึ้นเลย ยกขึ้นเลย ไม่ต้องทำพิธีแล้วเราสวดข้างล่างแล้วจับสายสิญจน์ส่งกำลังจิตกำลังใจให้กัน ส่งไปกระทอดเสียงมันจะได้ยินกัน หูนึงว่านึงหูนึงว่าหูนึงบทจบเป็นเพื่อตัว เอาช่างเชื่อมช่างอะไรเตรียมเด้อ มันบริเวณก็คือว่าอะไรล่ะ มันไม่ได้ยินเราเอาตามนั่นก่อน
ลมพัดช่วยมาฮะขออย่าให้ลมแรงนะครับอย่าให้ลมแรงเกินไปนะครับเนาะภาวนาอย่าให้ลมแรงเกินไปนะครับ
ค่อยๆเดินขยับเข้าไป
ถ้าลมแรงเกินไปเนี่ย พัดเศียรให้ ไปตามลมนะการยกเศียรก็จะยากขึ้นนะครับเนาะ
ค่อยๆหย่อนนะ
สังเกตว่าลมเริ่มมานะครับเนาะ
นะ
พ่อก็เริ่มสวดเชียนโตนะครับ
เอ้ยมันไม่ได้ยินเสียงหรอกอาจารย์เลยทางนี้ <laughs> ตะโกนยังไงก็ไม่ได้ยินหรอก <laughs> ระวังมือเด้อช่างข้างบนเด้อ ดึงไปทางนั้นครับดึงไปทางนั้นขยับไปขยับไปทางนั้นไป ดึงไปทางนั้นช้าๆนะครับ เอาดึงไปดึงไป ตามไปเลย
ซึ่งที่จะไม่มีปัญหานะครับ
ดึงไปทางนั้นดึงไปทางนั้น ดึงตามไปทางนั้น วางไว้นะครับประคองไว้ประคองไว้ ประคองไว้ทางโน้นทางโน้นประคองไว้ให้เชือกตึงไว้ อันนี้อยู่เฉยๆนะครับปล่อยเชือก พี่ชัยขึ้นเลยครับ เอาใช้เครื่องตัดขึ้นไปเลย ช่วยกันตักขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปเลย ประคองไว้ครับประคองไว้ ดึงไว้ดึงไว้เด้อ ครับช่วยกันดึงกัน ส่งจิตส่งใจให้สำเร็จนะ
ยาสุจยมังทะเลอปลาจิตบัลลังเกสีเตปะตังวิโมทะเลอภิเสเกสาปพุทธัง อาคัปปโตหมอปฏิสุนัขตังสุมังคลังสุปัปปตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจตุยิทังบัมมจาสุโสปทาทินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิคัตตวานลพันตเถ ปทาทิเน อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน สุโธอนุตตโรปุริสธรรมจารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ